เป็นไงกินได้หรือบ่ฟังนี่เงียนแล้ว <laughs> พี่น้องเบิ่งมืดกำลังเหลืองงามเลยครับผม มี มีหลายเมนูครับมื้อนี้เทิงย่างเทิงลาบเทิงต้มเด้อพี่น้องเด้อ จังได๋
แรกก็ชิมเบิ้งเด้อ
อ่ะซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
พี่น้อง
อืมเป็นไงเสียบ
ขาดเปรี้ยวนิดนึง
ขาดเปรี้ยวนิดนึงเติมยังล่ะเติมบักนาวบ่อืมบักนาวครับอ่ะ
มะนาว ครึ่งลูกว่า
จัดไป อ่ะมาพี่น้องเนาะแล้วเราก็กินนี่เฮาเนาะ
ครับ
นี่ พี่น้องเบิ่งเขามาเบิ่งน้ำกันครับอันนี้เป็นลาบเลือดลาบเลือดเป็ดเด้ออันนี้ลาบเลือดเป็ดโอ้โหสิความ อันนี้ ย่างครับ ย่าง
อันนี้
ย่างหัวย่างอันนี้
อันนี้อันนี้ไม่ต้องใส่เลือด
อันนี้บ่ใส่เลือดบ่เสียบ สมัยไก่ดิบ กำลังดังไฟพี่น้อง กำลังดังไฟ เอ้าสมัยทักทายพี่น้องเขาหน่อย
สวัสดีครับ
เออดังไฟเป็นอยู่เว้ยดังไฟติดอยู่เว้ย เก็บสมุนไพรพี่น้อง นี่ เก็บสมุนไพร ไปใส่ต้มเป็ดของดีครับ งามๆเลย สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุขคนเด้อ อ่าทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ กำลังเฮ็ดเป็ดครับพี่น้องมื้อนี้ ลาบเป็ดมื้อนี้ทีมงานว่าอยากกินลาบเป็ดอีก จัดให้ครับนี่ จัดท่าเขาเขากำลังสิมาเขากำลังเดินทางมา ทีมงานก็ได้โทรมาบอกว่ากินเป็ดเด้อหัวหน้าเพิ่นว่ามื้อนี้ ลุงย่าอยากกินลาบเป็ดอีกว่าจัดให้ตัวใหญ่ๆครับ ตัวใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่ๆ ลกคนล้นปีกแล้วก็ บ่ยากพี่น้องมันสิยากตั้งแต่ตอนลกคนล้นปีกนี่ล่ะ เป็ด เฮ็ด ข้าวเดียวมันโอ้โป๊เป๊กบ่มบ่มเขาข้าวเดียวแล้วครับ ฟังนั้นสมัยไก่ดิบกำลังเตรียม ไอ้ดังไฟอีก มีย่างความพี่น้องมื้อนี้เทั้งย่างเทั้งต้มเทั้งลาบ เมนูเป็ดเต็มๆเลยมื้อนี้ มื้อนี้สิย่างพร้อมเด้พี่น้อง ย่างหัวเป็ดปีกเป็ด ตีน ท่าบีพร้อม <laughs> แซ่บๆเลยมื้อนี้จังได๋ก็ทากินน้ำกันเด้อครับผม สูตรเก่าแล้วครับ แบบบ่ต้อง เอ่อพิธีรีตองหลายบ่ต้องขั้นตอนหลาย สีคั่วๆรวด บ่ต้องลวกหนังบ่ต้องอันนี้อิหยังทั้งสิ้นเลยสูตรลุงย่าง่ายๆครับผม เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆแต่ว่าความแซ่บบ่แม่นธรรมดาครับนี่เลย ปึ๊บ ดังไฟสีย่างเลยกำลังติด เลยควนกลุ่มเลย นี่ง่ายๆเลยพี่น้องดึงออกจังสิรวด ควบควบรวด สีเลย นี่นะครับใส่เข้าไปเลย นี่แล้ว ใส่เข้าไปเลยครับ ครับมื้อนี้อ่า คลิปก่อนนี่ลุงยาเฮ็ดแบบสูตรโบราณ แต่คลิปนี้อ่า เอฟ ซี หรือว่าทีมงานเพิ่น ว่าเอ้าลุงยาเฮ็ดสูตรใหม่ให้กินแน่อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้ลุงยาสิเฮ็ดสูตรสมุนไพร หัดเครื่องดีๆแล้วก็เฮ็ด อ่าลาบเป็ดนะพี่น้องเดี๋ยว หั่นซะก่อน แต่ว่าสูตรลุงยาบ่ได้ลอกหนังลอกอีหยังคือเขาเจ้าเด้ เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆสไตล์บ้านๆโลดครับนี่ เอามาถึงกัน เนื้อถึงหนังนี่แหละหั่นไปเลยแล้วก็จังไปผัดไปอันนี้ ล้วนเข้าให้มัน เอ่อ หอมๆแล้วก็จังมาปรุงเป็นลาบมานะครับ นี่เลยครับถึงหนังถึงเนื้อหั่นใส่กันเลยจังซี่ล่ะ ก็จังเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ฟังนี่ทีมงานกำลังย่างครับ เอาดีๆเด้อสร้างเอาจับเจือเออ นั่น ย่าง ย่างหยังนี่ย่างหัวเนี่ยย่างตูด ย่างขา
ย่างปีก
ย่างปีก เอออลังการงานสร้างเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กินแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องพูดอ่ะซุ่มนั่นเสียบอันอันนั้นไว้ก็ท่านเดียวย่างมันบ่น่ะ เหลืออีก
แม่นครับ
เบ
ยังยังหลายอยู่ครับ
อ ย่างหลายย่างหลายเอาเอาเอา
ครับ
อ้าวพอดีเซฟออดมาพอดีครับนี่อ้าว
อันนี้จะคั่วพริกกับไอ้เนี่ย
ทีมงานมาแล้วเอาสิมาทอดอันนี้ได้บัดเฮ็ดหยังเซฟออดนี่
ไอ้ทอดไอ้อะไรนะใบมะกรูดกับพริกแห้ง
ใบมะกรูด กับพริก อ่าไว้กินกับแม่นบ่เอา
คุณครับ
คักเลยคักเลย มวนชื่นหัวแซวยามมื้อแลงหลังเลิกงานก็จังซี่แหละครับพี่น้อง ชีวิตลูกอีสานในเมืองกรุงเนาะ
ครับ
เออก็
หาอยู่หากิน
หาอยู่หากินกัน ยามมื้อแลงก็เฮ็ดกินกัน
ครับ
ม่วนๆกัน ครับผม
ครับอันนี้ก็
เรื่องนี้ครับ เรื่องนี้ครับบัดต่อไป
เอาพริกกับไอ้กระเทียมกับ อะไรนะข่าตะไคร้
เออตำแล้ว
ตำแล้ว
อ่าผัดเลย เอออันนี้สูตรไม่บนสูตรโบราณเนาะ
อืมสูตรใหม่อันนี้สูตรใหม่
อ่าสูตร <laughs> อันที่ว่าเฮ็ดเป็นแต่สูตรโบราณบ่เนาะ
อืม
เออก็ก็เฮ็ดสูตรใหม่พี่น้องเบิ่งนำ เฮาก็ผัดให้มันได้ที่แม่นบ่
อืม ให้มันให้มันเหลือง
เอออุ้ยหอม อู้หอมขนาดครับเชฟ อืม
ผัดให้มันเหลือง
อืมมันเหลืองเลยก็
ได้ที่
ขั้นตอนต่อไปก็
เอาเนื้อใส่
เอาใดเอาเอาลงมาผัดต่อเลย
ครับ
โอ้ครับ อ่ะนี่ครับ
นี่ครับ
เตรียมไว้แล้ว
เต็มจานแล้วครับ
เอา พี่น้องเอา อลังการอลังการใส่ไปเลย ผัดให้ได้ที่เลยบัน
อันนี้สูตรใหม่นะครับ
เออบ่แม่นสูตรโบราณเนาะ
โมแมน
อืม ก็เฮ็ดได้เบิดซุสูตรแต่ว่าก็แซ่บเบิดซุสูตรคือกันนั่นล่ะอืมเฮ็ดบ้านๆแต่ว่า
อืม
ความแซ่บระดับห้าดาวดิแม่นบ่
แมนแมน
อ่าโอ้คักคักคักนี่เชฟออดเพิ่น จัดเต็มครับมื้อนี้เชฟออด อยู่ข้างบ้านครับมื้อนี้อาจสิมีอัน เอ่อเฮอมีเครือไม้หยังจังซี่ล่ะครับสไตล์บ้านๆอยู่อยู่ข้างบ้านมีฮอดเอ่อ พู้นนะครับพี่น้องเบิ่ง โอ้มีฮอดกล้วยเออ อยู่ข้างป่ากล้วยครับ <laughs> เฮ็ดกินอยู่ข้างป่ากล้วยมื้อนี้เนาะแม่นบ่เชฟ เป็นไดกินได้แล้วบ่ฟังนี่แฮนแล้ว <laughs> พี่น้องเบิ่งมืดกำลังเหลืองงามเลยครับผม มี มีหลายเมนูครับมื้อนี้เทิงย่างเทิงลาบเทิงต้มเด้อพี่น้องเด้อ จังได๋ก็ แซ่บๆนัวๆนำกันนี่ล่ะพี่น้องเด้อ แต่ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงเชียร์ที่คอยสนับสนุน คอยเป็นแรงใจให้ทีมงานของเราเนาะ
ครับครับ
เออ ก็ คอย
กดสนับสนุนนะ
คอยกดเชียร์กดไลค์
เชียร์กดไลค์
กดซับสไครบ์ กดแชร์
ครับ
ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องจังไดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับผม โอ้ยเดือดได้ที่ละพี่น้องเนาะ
อืม
เบิ่งเบิ่งต่อไปขั้นตอนจังไดเสียบนี่
โอ้ยได้ได้แล้วได้แล้วได้ที่แล้ว
ได้แล้วบ่ สุกแม่นบ่
สุกแล้ว
สุกแล้วบัดก็เฮ็ดจังไดต่อไปครับ
เอาไปพักให้มัน
พักไว้มันเย็น
พักไว้มันเย็นก่อน
เออแล้วจังปรุงแม่นบ่
จังปรุง
คันปรุงตอนนี้มันสิเป็นสักคู่เป็ดเนาะ
ครับ
<laughs> โอเคครับผมโอเคโอเคกินหมด
กินบ่ได้ ก็ขั้นตอนการปรุงแล้วครับทีนี้
ปรุงแล้วมันบ่เสียบ
ครับปรุงแล้ว
อ่ะ ว่าจังไดเฮ็ดไป
รสดีก่อน
อ่ารสดีเลย
แล้ว
นี่เสียบใหญ่มาเลยเสียบใหญ่มาเองครับมื้อนี้ใส่เข้าไปเลย
ถึงซ่อน
อ่าแล้วก็
คั่ว
ข้าวคั่ว
เอานี่ก่อนก็ได้ชูรส
ได้
ผงนัว
ผงนัวขาดบ่ได้เด้ ขาดนี่กินบ่ได้ <laughs> อุ้ยหอมเสียบหอมเป็นตาแซ่บอีหลี <coughs> โอ้ยคันคอพี่น้องเอ้ยบันทึงไอ้ทึง
นี่ ข้าวคั่วสอง
ข้าวคั่วเอิดจวด อุ้ยหอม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 
เออ
อืม ยังอีกบันนี่ นี่
พริกผงพริกผง
อีกปนเออ เสียบใหญ่มากเองบ่เสียบให้มันหูไปโหลดเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> นี่
ใส่ลายมันเผ็ด
เสียบใหญ่มาเองเลย
อืมก็
ก็แล้วแต่ไผมักเผ็ดบังบ่เผ็ดเป็นบ่
อืมได้อยู่
เอาได้ตามใจ
มันมีลูกโดด
ตามชอบ อืม แล้วก็นั่นเลย
เนี่ย
นี่แหละครับหั่นไปเบิดแล้วเตรียมพร้อมไปเบิดมีฮอดลูกโดดนี่ลูกโดดก็มีอ่ะ
ใส่เลย นี่
ใส่เข้าไปเลยครับเออ คักหลายคักหลายคักหลาย อลังการพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บนัวนัวคั่วคางบ้านน้ำกันนี่แหละครับเออ
หั่นหั่นไว้แล้วหั่นไว้แล้วเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมไปแล้ว ทีมงานเพิ่นว่าอ่ะ จวด เปิดบาทนี่ เสียบใหญ่มาเองเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
แล้วก็ชิมเบิ้งเด้อ
อ่ะซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
พี่น้อง
อืมเป็นไงเสียบ
ขาดเปรี้ยวนิดนึง
ขาดเปรี้ยวนิดนึงเติมยังไงเติมบักนาวบ่อืมบักนาวครับอ่ะ
เน่า ครึ่งลูกว่า
จัดไป
อืม
คนเขาเลยโกโลกโกเก๊กหล่นบ่ <laughs> สไตล์บ้านๆเนาะเนาะ เปิดเสียบใหญ่มาเองบ่เสียบมันหูไปโหลดมื้อนี้
เป็นบ้านเฮา อืม
อืม อ่ะซิมึงดูบาดนี่ได้ที่บ่บาดนี่
ทำยังไงเลย
มึงได้เสียบ
พอแล้ว
เอาคักแล้วเสียบเพิ่นว่าเอา
พอแล้วครับ
อ่ะมาพี่น้องเนาะ
ครับ
แล้วเราก็กินนี่เฮาเนาะ
ครับ
นี่ พี่น้องเบิ่งเขามาเบิ่งน้ำกันครับอันนี้เป็นลาบเลือดลาบเลือดเป็ดเด้ออันนี้ลาบเลือดเป็ดโอ้โหสิความ อันนี้ ย่างครับ ย่าง
อันนี้
ย่างหัวย่างอันนี้
อันนี้อันนี้ไม่ต้องใส่เลือด
อันนี้บ่ใส่เลือดบ่เสียบเออ
ครับลาบลาบไอ้นั่นนะไอ้ลาบไอ้ชุดใหม่
เออ ก็กินกันเลยเนาะเอาใส่เลยเฮาบานบ่ต้องรอถ่าผู้ใดเลยเอา
กินเลยครับ ข้าวข้าวห่อนๆอยู่เลย
เขาฮ้อนๆเลยนี่พี่น้องเขาฮ้อนๆเอออ่ะ
อืมเต็มกระติบ นั่นแหละ
กินน้ำกันครับผมบานนี้ไป
มาลุย
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ผักกับคำนี้ครับ หัก อืม
ผักเต็มเลย
ผักเต็ม สมุนไพรเต็ม <laughs> ลาบเลือดกับพี่น้อง อ่ะ ร่วมไม่พี่น้องเบิ่งในแดงๆใกล้ๆเลยนี่ นี่ อืม ต้มอืม ฝีมือเสียบวัดสุดยอด
อืม
แน่นอนนี่
ครับ
อืม คัน คันอัน บ่ได้นัดบ่ได้ไม้กันนี่ก็บ่มีโอกาสได้มากินกันเลยอืมต้องเลิกงานแล้วนัดกันเนาะอืม
ไม่มีแล้วครับ เลิกงาน ครับ
ก็จังซี่แหละครับทีมงานลูกอีสานในเมืองกรุงเนาะ นั่นบ่
ครับ
อยากกินมื้อใดเขาก็นัดกัน
ก็กินกันนั่นแหละ
กินอิหยังก็ว่ากันไปก็ยังซี่แหละครับ
อืม ปีก หัว
ต้องปีกต้องหัว
ย่าง
ใส่ไปคำยังไงเลย อืม
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
มาครับกินแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
เอฟซีผู้อยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ
อืม
อืม
คิดฮอดคิดถึงเบิดทุกผู้คนเลยเด้อ
อืมเอาเด้อ
จังไดก็ฝากเป็น กำลังแรงใจให้แน่เนาะ
ครับ
อืม
นั่นแหละ
ช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนนี่เนาะ
ครับ
ฝากช่องน้อยๆเนาะช่องน้อยๆของเราต่างไม่เนาะ
ครับสร้างไหม
ไปในไปในเด้อ
ครับ
จังไดก็เป็นกำลังแรงใจแน่อืม ช่วยกด ซับสไครบ์
แซ่บ
กดไลค์กดแชร์เลยเนาะ อืม สิได้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม
ผู้ใดผู้ใดหิวข้าวก็มานี่เด้อครับ อืม ยังแซ่บ
เอาเลย คำเตือน ห้ามดูวิดีโอนี้ตอนท้องว่าง
อืม เดี๋ยว
ก็แต่หิว
หิว
คักตาย ก็นัวหัวมวนพี่น้องเอ้ย ตามสไตล์ลูกอีสานในเมืองกรุงก็จะ
กินแซ่บๆครับ
ประมาณนี้เนาะ ถึงกันแซ่บๆนัว หัวข้างบ้าน เจียวกับบ่ดีพี่น้องเรียกว่าหันอยากแซ่บหลาย ก็ของเคยกิน ถึงจะพ่อแม่เคยกินเนาะ คำนี้ กินจะโต
เฮ้ยโล
อืม บ่บ่มีอันต่อเฟื่องดึงเด้อเพราะมันเคยไหมมันยืนที่ดีเด้อหัวซุบลงนี่ เอาม้วนๆกันครับนี่แหละสไตล์บ้านๆลูกอีสานในเมืองกรุง โอ้ยเสียบจับเนาะ สำหรับคลิปนี้กะ คันพี่น้องบ่มากินนำกันเฮาก็สิปิดไว้ซ้ำนี้เนาะ
ครับผม
ขออนุญาตเนาะ
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตปิดไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อจังได๋ก็ได้ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเนาะ
ครับ
ลุงยาครับเซฟออดอืมครับไอ้
ไก่เนาะ
ไม่ไข่ดิบไม่ไข่ดิบ
ไม่ไก่ดิบ
ไอ้มันมันกล้าคว้าอยู่มันโหท่านบอกไม่ไก่ดิบทีมงานเดียวกันกับพี่น้อง
อืม
สร้างสรรค์เพื่อความบันเทิงของพี่น้องเนาะ
ครับ
อืม ก็ถือใจก็ กดไลค์กดแชร์เด้อครับจึงได้ก็ขอบคุณหลายๆที่มารับชมรับติดตามเนาะ
ครับฝากฝากติดฝากติดตามเลยนะครับ
อืม สำหรับที่นี่เราเส้นเนาะเนาะ
ครับ
นะครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ